นี่ครับวันนี้ก็ความเป็นสิริมงคลนะครับ
เจ้าหน้าที่ขอขันสักลูกนี้ขันใหญ่ๆให้แค่สององค์
ครับผม
แล้วก็ไปเข้าแถวใหม่
ครับผม
สมมติฝากมาสี่ใบ
ถ้าผมมีมาสี่ใบ
รอบนี้เอาไปสององค์
เอาไปสององค์
แล้วก็ไปเข้าแถวใหม่
สาธุได้หมด
แล้วก็มาอีกสององค์
ของเรามีครับ แต่เรียนให้ท่านทราบขอบคุณครับออกทันทีเลย
เดินออกไปนู่นเลย
อ้าวมา
อ่า
อ่า ขอบคุณทุกท่านครับไม่ว่ากันครับ
ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ ได้ทุกคนได้ทุกคน สองใบก่อนสองใบก่อน อ่า ใครฝากมาก็แล้วแต่กี่ใบก็ให้สอง้ใบ
ครับผม ได ครับ
รอบแรก
ได้ทุกท่านพี่ ได้ทุกท่านสาธุ
รอบแรกสองใบ
ใช่แล้ว นะเราขอนะครับ
อ่า
อ่า
นอกจากเพราะว่าบัตรที่ปกติแล้วใบที่แจกอะไรเนี่ย
ฮะ
แจกอะไรเนี่ย
อ๋อองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อ่า
อ่านี่นะครับ
เนื้อเนื้อผงพิเศษ
ครับผม
มวลสารพิเศษ
เอาตรงนี้ดีกว่าพี่ใหญ่เรายกพัดลมตรงนู้นมาไว้ตรงนี้
เออ
เออตรงนั้นมันร้อนก็เป่าไอร้อนเข้ามา
เออ
ยกมาไว้ตรงนี้แล้วเป่าตรงนี้จะได้เย็นออกไป
เอาช่วยกันสองคนช่วยกันยก
เออมาคุณพี่เออช่วยกันสาธุ เอาเดี๋ยวลูก
ของเพื่อน
ขอบคุณครับเออเดี๋ยวเป่าให้พี่น้องเย็นๆนะเอาลูกนะลูกนะ อ้าวให้กับสายเออนี่ก็ปล่อย
ไม่ใช่พี่
รอเท่าไหร่ก็ไม่ว่าแล้วมีพัดลมให้สาธุครับปล่อย สาธุนะครับอ่า
ใบเดียวใช่ไหมใบเดียว
ยกมานะครับบอกเลย
ใบเดียว รอบแรกใบเดียวก่อน
ไปเดียวเลย สาธุไม่เป็นไรครับท่านตอบนะครับของเรามีตามบัตรนะครับ
เขาบอกว่า ไม่ใช่
ครับผม
บางคนพอนั่งแล้วมีบัตร
บารมีของพระเดชพระคุณครับองค์หลวงพ่อเสือ วัดบางแวก อ่า
เออคนละองค์คนละองค์
ครับผม เราช่วยกันครับไม่เป็นไร
น้อยน้อยน้อยไปบอกตรงนู้นเลยอย่าแตกแถวให้เขาเรียงหนึ่งมาเรียงหนึ่งมาเนี่ย
ขอบพระคุณขอบพระคุณ
นี่
ต้องความขอบพระคุณว่า
เงาะ ดูแม่ผมเลยยังเดิน้เข้าแถวเลย
โอ อ้าวคุณแม่อาทิสงแรงแสดงว่าคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่
อ่าแข็งแรงแปดสิบกว่าแล้ว
นี่เมื่อวานฝึกเตะไปมาสิบไป วันนี้จะมางานวัดเลยเหรอ
เดินเข้าแถวมา
นี่นะครับสาธุสาธุ ไปใช้สิทธิ์ในทางที่ผิด
ถูกต้อง
นะต้องใช้ให้นี่ครับเขาแจกได้
เราก็ทำให้มันตามระเบียบ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งเจ้าที่ทุกฝ่ายวันนี้พี่ๆน้องทางด้านการแสดงนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ชูเจ๊แปะปากปุยมาตลอดครับ
พัดลมนี่เขาเป่าใครเนี่ย
มาช่วยยกมันมาเป่าให้คนใจเดี๋ยวคนใจร้อน
อะไรอ๋อมันไม่เป่าเราเนี่ย
ไม่เป็นไรไอเราเจ้าหน้าที่วัดไม่เป็นไร นี่ครับแต่พี่ๆทางด้าน การเททองนี่แหมสุดยอด
โอ้โห สุดยอด
ขนาดผมไปยืนใกล้ๆนี่นะแหม ตอนนี้ครับพระเดชพระคุณพระครูธีระธรรมนันท์
พี่ตามจำนวน
โอ้โห ใช่แล้ว
พิมพ์สุด
อ้าวเป็นซะอย่างนั้นไป
แกแล้วบอกไม่มีการทำต่อจบแค่นั้น
จบเลยเมื่อกี้ทางด้านนู้นก็
แล้วพิมพ์ทำลายเลย
ทำลายบล็อกแล้วไม่มีแล้ว
อ่าทำลายบล็อกเลย
นี่นะครับถือว่าโชคดีโชคดีโชคดี
ไม่มีการ ไม่มีการต่อเนื่อง
ใช่แล้ว
ไม่มี
นี่ครับขอบคุณ
คือคือเข้าทางนี้นะแล้วก็ม้วนออกนี่เลย
ขอบพระคุณขอบพระคุณด้านหน้านี้ เจ้าหน้าที่
เข้าด้านนี้ม้วนออกนี่ไปเลย
อ้าว
เออเอาโต๊ะวางกันไว้เออ
สาธุสาธุ นี่ครับพี่ศักดิ์อยู่ด้านหน้าเลยอยู่อยู่ด้านนู้นอยู่ด้านหน้าครับแขกเข้าขอบคุณเจ้าที่ทุกฝ่ายอ้าวพี่โชพี่โช